สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวสกุชชี่ทั้งหมดที่แบบเราซื้อมาจากเพื่อนกันนะคะ คือด้านหลังมันอาจจะเต็มไปด้วยสกุชชี่นะ เพราะเราเพิ่งถ่ายคลิปแกะพัสดุเสร็จนะ เดี๋ยวเราค่อยเคลียร์เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันเลยนะคะ เอาชิ้นนี้เลย ก็จะเป็นขนมปังแตงโมของโจอี้นะคะ คือได้มาสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะคะ คือกล่องอยู่ด้านหลังนะคะ เป็นของโจอี้เนาะ คือได้มาชิ้นละหกสิบบาทเองทุกคน คือเราซื้อมาเป็นเซตสามชิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบบาท มันตกชิ้นละหกสิบบาท คือคุ้มมาก แต่ว่า ชิ้นนี้เราขายแล้วนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนคนนึงแบบเห็นเราได้ไง แล้วก็แบบอยากได้มากๆก็เลยขายให้นะคะ แล้วแบบเพื่อนยอมให้เราได้กำไรด้วยอะ เออ ก็คือประมาณนั้นเนาะ ได้มาสดๆร้อนๆวันนี้เลยแหละ สองนะคะ แกะยูมิโนะเนาะ ก็คือเพิ่งได้มาวันนี้เหมือนกันพร้อมกับน้องแตงโมเลยนะ ก็คือชิ้นนี้นะคะมาได้มาในราคาหกสิบบาทเท่านั้นนะ ก็คือแบบดีมากนะคะ ลายเส้นก็คืออยู่ด้านล่างเลยเนาะ ชิ้นนี้นะคะสามารถนับเป็นสองชิ้นได้นะคะ จะเป็นไอติมปอมปอมปูรินกับคิตตี้นะคะ คือน้องสามารถแกะออกมาเป็นสองชิ้นได้ด้วยนะ แต่น้องจะแบบเนื้อแน่นๆนะคะ เป็นของปีสองพันสิบแปดเนาะ ดีมากๆ ตัวนี้ก็คือได้มาในราคาหกสิบบาทเหมือนกัน ก็คือได้มาในเซตสามชิ้นวันสดๆร้อนๆวันนี้เลยแหละ ชิ้นที่สี่นะคะ ก็จะเป็นบันป๊อปปูล่าของ เออ บันป๊อปปูล่านะคะ <laughs> ก็ชิ้นนี้นะคะได้มาในราคาสิบห้าบาทเองทุกคน แค่ไม่มี tag ไม่มีสายบัญชีไม่มีจุก ไม่มีแพ็กเกจอะไรเลย มีแต่ตัวสกุชชี่อะ แค่สิบห้าบาทเอง แต่มีตำหนินะ แต่ว่าแบบคุ้มมากๆนะคะ ถูก ชิ้นนี้นะคะจะเป็นบันของพี่พิมพ์ Heart for Q เนาะ Heart Baby Funny Bun นะคะ ตัวนี้ได้มาในราคาสามสิบบาทนะคะ ตัวนี้เพิ่งได้มาเมื่อวานเอง จะเป็น ยูนิคอร์นพระจันทร์ พระจันทร์ยูนิคอร์นอะไรสักอย่างนะคะ คือเห็นพี่สแตมรีวิวอะค่ะ แล้วบอกว่ามันเป็นของที่แบบลง เอ้ย เจ้าของแบรนด์อะไรสักอย่างนั่นแหละ สั่งทำโรงงาน แล้วโรงงานก็ทำแล้ว แต่ว่าแบบเขายกเลิกแล้วโรงงานก็เลยเอามาปล่อยนะคะ เป็นของหลุดโรงงานอะไรประมาณนี้นะ ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นของปลอมซะงั้น เออ ก็คือได้มาในราคาชิ้นละยี่สิบบาทเอง ทุกคนน่ารักมากๆ แล้วแบบเนื้อดี ต่อไปนะคะจะเป็น Cream Puff Cafe ดี เอ็น นะคะ ก็คือแบบ น่ารักมาก แต่ว่าแบบน้องเนื้อแน่นนิดนึง แต่ว่าแบบเนื้อดีนะ ตัวนี้นะคะมีแค่สกุชชี่แล้วก็สายใบเชอร์แล้วก็อะคริลิก tag เนาะ แต่ว่าแพ็กเกจ original ไม่มี แล้วก็ไม่มี tag นะคะ แต่ก็แบบคุ้มมากแค่สามสิบเอง เป็นปังเดี่ยวของกระต่ายไอบูมนะคะ ก็คือถามว่า ชิ้นนี้เราเคยมีไม่ใช่หรอ คนที่แบบติดตามจริงๆจะรู้ว่าเราเคยมีนะคะ ก็คือเรามีแล้วเราก็ขายให้เพื่อน แล้วตอนนี้ก็คือแบบเพื่อนก็เอามาขายให้เราอะไรแบบนี้เนาะ ก็เลยเออคิดถึงก็เลยซื้อมาอะไรแบบนี้นะคะ กลายเป็นน้องปังเดี่ยวไปแล้ว คือได้มาในราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทเอง ต่อไปนะคะ ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นหลอดเจลไอบลูมนะคะ คือแบบดีมาก น่ารักมาก ของไอบลูมได้มาในราคาแค่ ห้าสิบ บาทเองทุกคนคือแบบถูกมากๆนะคะ ก็เออนั่นแหละสำหรับวันนี้นะคะ ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ก็คือสกุชชี่ทั้งหมดที่เราซื้อมาจากเพื่อนนะคะ ก็คือตามนี้เลย มีทั้งหมด สิบ เอ้ย มีทั้งหมด เก้า ชิ้น แปด สอง สี่ หก แปด เก้า มี เก้า ชิ้นนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ